สวัสดีเพื่อนๆชาวจินถิงซานทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมาต่อกันในนิยายลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้ายตอนที่ 387 ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับ เพื่อนๆทุกคนที่คอยสนับสนุนเราในทุกๆช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น True Money หรือว่าช่องทางธนาคาร รวมไปถึงคนที่สมัครสมาชิกกันเข้ามาด้วย แล้วก็ต้องขอขอบคุณสำหรับท่านที่สนับสนุนนะครับมาตั้งแต่วันที่ 10 เนาะจนถึงวันนี้นะครับณปัจจุบันวันที่ 16 ที่อัดคลิปนี้ ไม่ว่าจะเป็นกรุงไทยเมื่อกี้แล้วก็กสิกร รวมไปถึงคุณสักกรินของเมื่อวัน2วันที่ผ่านมาแล้วก็ขอขอบคุณพี่วีรศักดิ์ด้วยนะครับ ครั้งที่ 1 14 แล้วก็ต้องขอขอบคุณคุณสักกรินนะครับ อีกครั้งหนึ่ง รวมไปถึงคุณจิตรกรนะครับสำหรับค่าน้ำชา แล้วก็คุณวีรศักดิ์นะครับ พี่วีรศักดิ์รอบวันก่อนเนาะรอบวันที่ 10 เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ ธนาคารออมสินอีก 50 แล้วก็จาก กสิกรเนาะคุณพันธรัตน์แล้วก็พี่มาโนชจากกรุงศรีอยุธยาครับโอเคครับสลิปในรอบ 10 ถึง 16 ณวันล่าสุดที่อัดคลิปไม่น่าจะตกหล่นใครแล้วนะครับ ถ้าผิดพลาดยังไงก็กราบขอไปไว้ด้วย โอเคครับ เราไม่เสียเวลาคลิปนี้บอกได้เลยว่ามัน เพราะฉะนั้นคลิปไหนมันเราก็แปะสลิปให้นะครับ จะได้ ถือว่าเป็นแทนคำขอบคุณสำหรับทุกๆคน รวมไปถึงเพื่อนๆที่คอยคอมเมนต์ให้กำลังใจในทุกๆคลิปด้วยนะครับ มันสามารถช่วยเปิดกั้นการมองเห็นให้กับเราได้เยอะ เพราะว่ายิ่งลงคลิปทีเนี่ยดูเหมือนว่ามันยิ่งค่อนข้างจะปิดกั้นนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่า หลังจากที่ไปมานะครับ ได้ใช้หุ่นเชิดของเขานั้นบุกจู่โจมเข้าจินถิงซานอย่างโต้งๆ ใครจะไปคิดกันเล่าว่าเขานั้นเพียงคนเดียวจะสามารถสร้างปัญหาให้กับศาลาปีศาจลอยฟ้าจินถิงซานได้มากถึงขนาดนี้ เขานั้นมีความกล้าและบ้าพอที่จะสังเวยนะครับ ในส่วนของอายุขัยของตัวเองถึง 200 ปี เพื่อที่จะสร้างหุ่นเชิดจำนวนมาก ให้เข้าห้ำหันและล้างแค้นให้กับมอลี่ในตอนนี้นั้นนะครับสถานการณ์ก็สูสีผัดกันรุกผัดกันรับ ด้วยความสามารถและความมีไหวพริบของเล่งลั่วเขาสามารถหาจุดอ่อนของเหล่าหุ่นเชิดได้ในที่สุด ตัดภาพมาที่ลู่โจนะครับ ในตอนนี้เขาก็ได้ ถอนหายใจนะครับ ในขณะที่ตัวเขาอยู่หลังก้อนหิน หุ่นเชิดทั้งหมดล้วนแล้วแต่เป็นคนที่ตายแล้ว แน่นอนครับเป็นไปตามที่ทุกคนและลู่โจคาดเป็นไปตามที่ลู่โจคาดนะครับ ตัวเขาไม่ได้แต้มบุญจากการจัดการหุ่นเชิดเลย นี่เป็นเหตุผลที่ทำให้ลู่โจนั้นเกลียดพวก คนที่ใช้เวทมนต์คาถาเพิ่มมากขึ้น และแล้วในตอนนั้นเองลู่โจก็ได้เห็นเจ้าอาวาสสู้จริงนะครับลอยอยู่บนอากาศ ในเวลานี้นั้นนักบวชคนนี้ที่กำลังลอยอยู่เหนือเหล่าหุ่นเชิด มีสาวกนักบวชอีกหลายสิบคนที่อยู่ด้านข้างของเขา อามิตาพุทธ อามิตาพุทธ ยังไงซะกาฝากนะก็ไม่มีวันที่จะเป็นต้นไม้ได้หรอกนะโยม กระจกใสนะก็ไม่มีวันที่จะกลายเป็นกระจกเงา สู้จริงและสาวกของเขานะครับในที่สุดได้เปิดปากขึ้นมาก่อนจะเริ่มสวดบทพระธรรมอย่างพร้อมเพรียงกัน ไม่นานนักเสียงสวดบทพระสูตรก็ได้ดังขึ้น ฮะนี่มันเคล็ดวิชาที่ยิ่งใหญ่ของชาวพุทธวิชากระจกแห่งแสงเมื่อสู้จริงและเรานักบวชเริ่มสวดพระสูตรนะครับในตอนนั้นเองวงแหวนเวทก็ได้ส่องสว่างก่อนที่จะขยายอาณาเขตออกไปลู่โจเคยเห็นวูเนียนนะครับใช้วิชานี้บนแท่นประลองดอกบัวมาก่อนตัวเขาไม่คิดว่าจะได้เห็นพลังกระจกแห่งแสงที่มีระยะกว้างไกลถึงเพียงนี้เมื่อเรานักบวชนั้นร่วมมือกัน เมื่อแสงจากวงแหวนเวทนะครับตกลงสู่พื้นฟุฟแสงสว่างก็ได้ขยายต่อไปนะครับทำให้ แสงสว่างก็ได้เริ่มขยายตัวต่อไปนะครับในขณะที่พวกเขากำลังสวดบทพระสูตรต่อ ลู่โจรูปเขาของตัวเองก่อนที่จะพยักหน้าอย่างพึงพอใจแม้ว่าเจียงอาเฉียนจะเป็นชายผู้เกียจคร้านและไร้ยางอายแต่ถึงแบบนั้นคำแนะนำของเขาดูเหมือนว่าจะเข้าท่าด้วยความช่วยเหลือจากซูจิ้งนะครับและเรานักบวชทำให้การต่อสู้ในครั้งนี้พวกสาวกของลู่โจได้ชิงความได้เปรียบกลับมาในที่สุดถ้าหากขาดสู้จริงและเรานักบวชไปการต่อสู้ครั้งนี้คงยากลำบากกว่านี้เป็นแน่ ผู้คนที่กำลังต่อสู้อยู่กับหุ่นเชิดที่เชิงเขาล้วนแล้วแต่เป็นยอดฝีมือของจินจิงซานมีทั้งเล่งลั่วฝานลี่เทียนจวนเอ๋อตวนหมู่เซิงหมิงซื่ออินเจ้าเย่และชูหงกงพวกเขาทุกคนล้วนแล้วแต่มีพลังที่เพิ่มมากขึ้นนะครับผลมาจากวิชากระจกแอ่งแสงที่ซูจิงใช้นั่นเองหลังจากนั้นไม่นานนะครับเชิงเขาก็เต็มไปด้วยพลังร่างอวตารยอกในขณะที่การต่อสู้ยังคงดำเนินต่อไปในตอนนั้นเองจู่ๆแสงสว่างจากเหล่านักบวชก็เริ่มปรากฏมากขึ้น ในตอนนั้นเองนะครับไปมาที่ได้สังเกตเห็นแสงสว่างก็ขมวดคิ้วน้อยนี่นี่มันไอ้พวกนักบวชชาวพุทธอย่างนั้นเหรอ ไปมาที่เห็นหุ่นเชิดของตัวเองกำลังถูกกุดหัวและล้มลงไปกับการต่อสู้ ศัตรูนะครับตอนนี้นั้น ไปมานั้นก็ไม่ได้แสดงสีหน้าอะไรออกมาแม้ว่าจะเป็นแบบนั้นนะครับแต่ตัวเขาก็ได้กำหมัดไปมาได้บุกมือขวาน้อยเนี่ยปรมาจารย์แห่งจินจิงศาสตร์ข้าไม่คิดหรอกนะว่าเจ้าจะเต็มใจดูเหล่าสาวกของตัวเองตายไม่ในกองซากศพแบบนี้นะ ทันใดนั้นเองนะครับแสงสีม่วงก็ได้พุ่งหาเหล่านักบวชมันเป็นแสงที่มาจากรถม้าสีดำนั่นเองดวงตาของเหล่านักบวชเบิกกว้างนะครับเหล่านักบวชได้จ้องไปที่ท้องฟ้าว่างเปล่ากงหยวนไปจัดการพวกมันซะ พวกมันทั้งหมดคือศัตรูของเจ้า จงปลดปล่อยความเกลียดชังที่มีและทำลายทุกอย่างซะ และในเวลานี้นะครับหุ่นเชิดซากศพซอมบี้กงหยวน กงหยวนที่ตายไปแล้วนั้น แต่ถึงแบบนั้นกงหยวนก็ดูเหมือนจะเข้าใจในสิ่งที่ไปมาพูดดวงตาของกงหยวนเบิกกว้างและพุ่งไปตูมด้วยการเคลื่อนไหวที่เร็วดุจดังปีศาจทำให้กงหยวนบินในอากาศ พุ่งมาจากวงแหวนเวทมนต์คาถาของไปมาก่อนที่จะพุ่งไปหาเหล่านักบวชที่กำลังรวบรวมตัวกันในภายในพริบตาทันทีที่กงหยวนพุ่งมาใกล้มากพอและแล้วพลังฝ่ามือสีดำจำนวนมากก็ได้ตามขึ้นมาด้วย ระวังหัวยู่จิงตะโกนออกมาอย่างสุดเสียงในตอนนั้นเองนางก็เลือกที่จะจู่โจมไปที่กงหยวนด้วยลูกศรพลังงานหลายดอกตูมตูมตูมลูกศรพลังงานทั้งหมดได้พุ่งไปหา ฝ่ามือสีดำนะครับก่อนที่จะจางหายไป ในตอนนั้นเองลู่โจก็เห็นเหตุการณ์ได้แก่ขมวดคิ้วหุ่นเชิดที่มีพลังร่างอวตารดอกบัว8กีบเจ้านี่ได้ทุ่มเททุกอย่างกับการโจมตีครั้งนี้จริงๆด้วย โอ้โห ร่างปีศาจนะครับซอมบี้อมตะที่ตายไปแล้วนะครับแต่ยังใช้ร่างอวตารด้วยบอกได้เลยว่าคราวนี้แย่จริงๆแน่ลู่โจไม่เคยคิดมาก่อนเลยนะครับว่าเวทมนต์คาถามันจะทำได้ขนาดนี้ลู่โจไม่คิดจะชอบเวทมนต์คาถาด้วยยิ่งหุ่นเชิดที่ไปมาควบคุมมีระดับสูงมากเท่าไหร่สิ่งที่ลู่โจจะต้องใช้จัดการกับพวกมันนั้นใช่แล้วครับต้องมีมูลค่าสูงขึ้นตามไปด้วยและที่สำคัญเราทุกคนต่างก็รู้ดีมันไม่ได้แต้มบุญยังไงล่ะลู่โจนึกถึงต้นไม้ที่เหี่ยวเฉาที่ดูเหมือนจะเพิ่มจำนวนขึ้นในช่วงหลังๆหรือว่านี่จะเป็นผลจากการหยิบยืมพลังชีวิตจากสวรรค์กัน ในเวลาเดียวกันนั้นนะครับซูจิงก็ได้ สวดบทพระสูตรอยู่ก็ได้เห็นฝ่ามือสีดำที่กำลังใกล้เข้ามาเมื่อเห็นแบบนั้นตัวเขาจึงรีบใช้พลังพระพุทธกายาทองคำวู ตูมและแล้วนะครับร่างอวตารพระพุทธกายาทองคำก็ได้ปรากฏขึ้นพลังฝ่ามือสีดำได้เข้าปะทะกับฝ่ามือของซูจิงที่ใช้พลังร่างอวตารการปะทะกันของสุดยอดพลังทั้งสองทำให้เหล่าสาวกของซูจิงต้องกระเด็นลอยกลับไปประจำที่ไว้อย่าแยกกันเด็ดขาดซูจิงรีบสั่งสาวกของตัวเองเพราะถ้าหากทุกคนโดนแยกกันนะครับเท่ากับว่าการ ใช้บทพระสวดใช้บทสวดก่อนหน้านี้มันก็จะสลายไป เพราะฉะนั้นแล้วถ้าหากไม่สามารถใช้บทพระสวดได้ก็จะทำให้ความได้เปรียบที่จินถิงซานมีนั้นก็ถูกพรากไปสูจิงนั้นนะครับในเวลานี้จ้องมองไปที่กงหยวนกงหยวนที่โจมตีไม่สำเร็จก็ได้กระเด็นลอยกลับไปเช่นเดียวกันฟานลีเทียนได้โจมตีไปที่กงหยวนด้วยการเคลื่อนไหวที่อ่อนช้อยราวกับนกนางแอ่นฮะข้าจะเป็นคู่ต่อสู้ให้กับเจ้าเองแม้ว่าฟานลี่เทียนจะยังไม่สามารถฟื้นฟูพลังวรยุทธ์ทั้งหมดที่มีได้แต่ถึงแบบนั้น ครั้งหนึ่งเขาเคยได้ชื่อว่าเป็นยอดฝีมือผู้มีพลังร่างอวตารดอกบัว8กีบมาก่อนเป็นเรื่องยุติธรรมแล้วนะครับที่ผู้มีพลังร่างอวตารดอกบัว8กลีบจะต่อสู้กับซอมบี้ที่มีพลังร่างอวตารดอกบัว8กลีบด้วยกัน ด้วยน้ำเต้าสุดยอดฝีมือด้วยน้ำเต้าสุดยอดอาวุธของฟานลี่เทียน การรับมือกับกงหยวนคงจะไม่ใช่ปัญหาอะไร พลังลมปราณของกงหยวนนั้นคงจะหมดไปในไม่ช้าก็เร็ว ลู่โจมองไปที่จำนวนหุ่นเชิดที่ยังเหลืออยู่ แม้ว่าจะใช้ความพยายามของเหล่าสาวกแล้วก็ตาม แต่ในตอนนี้จำนวนหุ่นเชิดนั้นลดลงไปเพียงแค่1 ใน 3เท่านั้น ลู่โจยังคงครุ่นคิดก่อนจะเหวี่ยงแขนและตะโกนออกมา ซูจิ้งรับนี่ไป ก่อนที่ซูจิ้งจะรู้ว่าสิ่งที่ลอยมาคืออะไร ตัวเขาก็ได้คว้ามันเอาไว้เสียแล้ว นี่มันลูกประคำสัตตอธิษฐาน มันก็คือลูกประคำชาวพุทธ ครั้งหนึ่งมันเคยเป็นของท่านกงหยวนมาก่อน แม้ว่ามันจะมีเจ้าของเดิมที่เคยครอบครองไปแล้ว แต่ถึงแบบนั้น มันก็ยังดีกว่าไม่มีอาวุธเลย เมื่อซูจิ้งได้ยินแบบนั้นนะครับ ตัวเขาก็รู้สึกดีใจมาก อาตมาไม่กล้ารับความปรารถนาดีจากท่านปรมาจารย์จีได้จริงๆ ขอบคุณจริงๆท่านปรมาจารย์ ในสายตาของลู่โจนะครับ สำหรับลู่โจอาวุธชิ้นนี้เพียงแค่เป็นเพียงแค่ขยะไร้ค่า ไม่เพียงแต่มันจะใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้ แต่มันยังต้องขัดเกลาเพื่อที่จะเปลี่ยนเจ้าของอีกทีหนึ่งด้วย ก็เป็นของกงหยวนไอ้ศพที่ต่อสู้อยู่ในอากาศกับฟาลี่เทียนนั่นแหละครับ ในตรงกันข้ามเองนะครับ ซูจิ้ง ที่เป็นนักบวชนั้นทำกับว่าตัวเองได้ลูกประคำที่แบบได้เลยว่าเป็นสมบัติล้ำค่ามา ตัวเขารู้สึกตื่นเต้นมากนะครับ เมื่อได้รับสิ่งนี้จากลู่โจ ตอนนี้เขานั้นก็ฮึดขึ้นมานะฮึดขึ้นมามากนะครับ ที่ได้สมบัติระดับนี้ ซูจิงได้วางลูกประคำเอาไว้ในมือนะครับ อย่างระมัดระวังก่อนที่จะใช้มือซ้ายของตนลูบไปที่ลูกประคำตัวเขาได้หันกลับไปพูดกับลู่โจขอขอบคุณมากท่านปรมาจารย์จี และเมื่อซูจิงนะครับมีลูกประคำของชาวพุทธพลังวรยุทธ์ของเขาก็เพิ่มมากขึ้น ดูเหมือนว่าช่วงเวลาที่จะฟื้นฟูความรุ่งเรืองของวิหารทางเลือกแห่งสวรรค์ไม่ใช่ความฝันอีกต่อไป ลู่โจลูบเขาของตัวเองอย่างไม่แยแสนะครับ ก่อนที่จะสังเกตการอยู่ที่เชิงเขาต่อไป เมื่อซูจิงมีลูกประคำชาวพุทธอยู่ในมือ ตอนนี้นะครับกลิ่นอายรอบตัวของเขาก็เปลี่ยนไป เอาละจงตั้งขบวนเขตแดนใหม่ซะอามิตาพุทธ ครับท่านเจ้าอาวาส ซูจิงในตอนนี้นะครับสวมใส่ลูกประคำที่คอของตัวเองเรียบร้อยแล้ว และเมื่อสวมใส่มัน พลังลมปราณก็ได้พุ่งสูงขึ้น ลูกประคำสัมผัสได้ถึงพลังที่กำลังเอ่อล้นออกมา มันได้ส่องแสงสีทองตอบรับมาอย่างแผ่วเบา กระจกแห่งแสงยอกสาวกของซูจิ้งที่อยู่ด้านหลังนะครับ ได้สวดบทพระสูตรไปพร้อมๆกับซูจิ้ง เสียงของเหล่านักบวชนะครับเสียงดังฟังชัดกว่าเดิม ที่ใต้เท้าของเหล่านักบวชมีแสงสว่างส่องประกายขึ้นมา พลังที่ช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งนั้นขยายใหญ่ขึ้นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นและยิ่งขึ้นเรื่อยๆ และในเวลานี้นั้นลวดลายอันสวยงามและส่องประกายมันได้ขยายใหญ่ขึ้นตามไปด้วย มันเป็นภาพที่ดูอลังการเป็นอย่างมาก อีกทั้งนะครับ อีกครั้งที่ศาลาจินจิงซานจะได้รับพลังที่ช่วยเสริมความแข็งแกร่งขึ้นมา ทุกๆคนที่กำลังต่อสู้อยู่นะครับมองขึ้นไปที่กลุ่มนักบวชที่อยู่บนฟากฟ้าจูหงกงเห็นแบบนั้นก็พูดออกมาอย่างตื่นเต้นเฮ้นักบวชเฒ่าสักวันข้าจะเลี้ยงเครื่องดื่มดีๆเจ้าเองอามิตาพุทธเมื่อเอ่ยถึงเครื่องดื่มนะครับแน่นอนในที่นี้ก็หมายถึงเหล้าหรือว่า อบายมุขอะไรแบบนั้นเนาะแต่แน่นอนครับซูจิ้งเขาเป็นนักบวชคนหนึ่งจะสามารถดื่มสุราได้ยังไงกันจูหงกงนี่มันบ้าเหลือเกิน ในขณะเดียวกันนะครับ ฟานลี่เทียน ก็ได้โจมตีกงหยวนนะครับจนกระเด็นลอยกลับไปอีกครั้งฟานลี่เทียนพยายามใช้น้ำเต้าของตัวเองนะครับบดขยี้ไปข้างหน้าและพยายามที่จะบดขยี้กงหยวนที่ตรงศีรษะซึ่งเป็นจุดอ่อนมาโดยตลอดแต่ถึงแบบนั้นนะครับกงหยวนมันไม่ใช่หุ่นเชิดที่จะสามารถเปรียบเทียบกับตัวอื่นๆได้ในแง่ของพลังวรยุทธ์นั้นกงหยวนมีมากกว่าตัวอื่นๆเป็นอย่างมากเขานั้นมีพลังร่างอวตารดอกบัว8กีบ ในเรื่องของการตอบสนองเองก็เช่นกันนอกจากนี้นะครับพลังอวตารวิถีพุทธปีศาจของเขาก็ยังปรากฏออกมาเป็นครั้งคราว ด้วยพลังทั้งหมดที่ว่ามานี้นะครับทำให้ฟานลี่เทียนนั้นยากที่จะกินได้ลง บอกได้เลยว่าฟานลี่เทียนนั้นจะต้องระมัดระวังตัวเอาไว้ให้ดี กงหยวนนะครับจับจ้องไปที่ซูจิ้งที่ลอยอยู่ในอากาศเมื่อตัวเขาได้เห็นลูกประคำที่อยู่บนคอของซูจิ้งกงหยวนก็ดูโกรธมากกงหยวนนะครับที่โกรธแค้นก็ได้ปลดปล่อยพลังฝ่ามือสีดำใส่ฟานลี่เทียนอย่างไม่หยุดยั้ง พลังวรยุทธ์ของฟานลี่เทียนยังไม่ฟื้นตัวเต็มที่นะครับตัวเขาแทบจะไม่สามารถโจมตีกงหยวน โดย กงหยวนโดนด้วยพลังจากน้ำเต้าได้เลยดูเหมือนว่าฟานลี่เทียนจะไม่สามารถต่อสู้กับกงหยวนตรงๆได้ในสถานการณ์เช่นนี้นะครับฟานลี่เทียนทำได้เพียงแค่หลบการโจมตีเท่านั้นตูมตูมตูม พลังฝ่ามือสีดำได้ลอยไปในอากาศนะครับแต่ถึงแบบนั้นฟานลี่เทียนก็ยังสามารถหลบได้ ฟานลี่เทียนเจ้ายังไหวสินะเสียงที่แหบร่านะครับเล่งลั่วกำลัง มองไปที่ฝูงชนและจัดการในส่วนของหุ่นเชิดได้พูดใส่ฟาลี่เทียนอย่างเย้ยหยัน และแล้วพลังร่างอวตารที่สูงกว่า100 ฟุตก็ปรากฏขึ้นฟาลี่เทียนได้ตอบกลับฮึข้าจัดการได้ ในตอนนั้นเองพลังจากกระสุกแห่งแสงนะครับได้ส่องหาพวกเขาทั้งคู่พลังที่ว่าได้เพิ่มพลังให้กับฟาลี่เทียนและแล้วจุดตันเทียนของเขาโปร่งและโล่งสบายฟาลี่เทียนสามารถเดินพลังลมปราณได้อย่างสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นแล้วนั่นเอง ยิ่งเวลาผ่านไปบนเชิงเขามากเท่าไรนะครับในเวลานี้มันก็เต็มไปด้วยซากศพลู่โจที่ยืนอยู่ด้านหลังปีเอียนก็กำลังสำรวจพื้นที่ที่อยู่ตรงหน้าหลังจากนั้นนะครับลู่โจก็มองไปที่ป่าจากระยะไกลกงหยวนได้ปรากฏตัวออกมาจากป่าส่วนนั้นลู่โจเห็นแบบนั้นจึงสรุปได้ว่าไปมาผู้ใช้เวทมนต์คาถาที่อยู่เบื้องหลังจะต้องคอยควบคุมหุ่นเชิดอยู่แถวนั้นแน่ ด้วยพลังที่ได้รับมาจากกระจกแห่งแสงทำให้ชาวจินจิงซานนั้นกลับมาได้เปรียบ การเคลื่อนไหวของหุ่นเชิดดูช้าลงชัดเจน ในตอนนั้นเองกงหยวนนะครับ ในตอนนั้นเองนะครับหยวนเอ๋อได้ก้าวไปด้านหน้า พลังอวตารที่สูง10ฟุตของนางก็ได้ปรากฏตัวออกมา เมื่อหยวนเอ๋อตัวน้อยนะครับพุ่งผ่านหุ่นเชิดไป หุ่นเชิดทั้งหลายก็ได้ถูก เตะจนกระเด็นไปสู่ขอบฟ้า หยวนเอ๋อสามารถจัดการกับหุ่นเชิดได้อย่างง่ายดาย ศิษย์น้องเหล็ก ทำไมเจ้าถึงไม่จู่โจมหุ่นเชิดที่ด้านหลังศีรษะล่ะ เจ้าพวกนั้นไม่ได้รู้สึกเจ็บปวดอะไรหรอกนะ หมิงซื่ออินได้พูดกับหยวนเอ๋อ หยวนเอ๋อที่ได้ฟังแบบนั้นก็ตอบกลับมา ข้าเองก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน บนหุบเขานะครับ ตอนนี้ เสียงบทพระสูตรยังคงดังทั่วก้องไปทั้งภูเขา ที่ต้นไม้ภายในป่า ไปมาที่ได้ฟังแบบนั้นก็ตะโกนสาปแช่งออกมา น้อยแน่ไอ้พวกนักบวชหัวโล้นนี่ ในตอนนั้นเองนะครับ พลังสีม่วงจากทางด้านขวาของตัวเขาได้พุ่งหาตัวของจางหยวนฉาน ตูมดวงตาของจางหยวนฉานเบิกกว้างไปมาพูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่นุ่มลึก ไปฆ่าพวกมันให้หมดซะ จางหยวนฉานนะครับที่ได้จากไปมาไปในก่อนหน้านี้ พยายามที่จะหาชาวจินจิงซานทั้งหลาย จางหยวนฉานในปัจจุบันนะครับ แตกต่างไปจากที่ตอนที่มีชีวิต เมื่อจางหยวนฉานเดินทางมาเจอหยวนเอ๋อ ตัวเขาก็ได้ใช้พลังหนวดอันน่าสะพรึงกลัวโจมตีไปที่หยวนเอ๋อในทันทีตูมตูมตูมก็ผมลืมไปนะครับ เมื่อกี้ที่ตอนที่แล้วหรือว่าตอนนี้จำไม่ได้แล้วที่สตันไปไอ้จางหยวนฉานมันโดนยู่ฉางหลงมันตายแล้วครั้งนึงเนาะยู่ฉางหลงฆ่า แล้วก็มาตายอีกครั้งหนึ่งตอนที่เป็นหุ่นเชิดแล้ว สังเวยตัวเองนะครับ ก็ยังโดน ใช่หรือเปล่า เอาเป็นว่ามันตายไปจากมันโดนยู่ฉางหลงจัดการไปทีนึงแล้วถูกต้องไหมครับ ตอนที่ต่อสู้กันล่าสุดเลยที่แท่นบูชาหยกเขียว แต่ว่าเนี่ยจางหยวนฉางมันยังถูกปลุกขึ้นมาอีกเนาะก็ มันเป็นเรื่องที่วุ่นวายนะครับ ดูเหมือนว่าจางหยวนฉาง ผมก็สับสนว่าเอ้ยทำไมจางหยวนฉางมันตายไปแล้วเดี๋ยวมันถึงมาอีกได้ ก็ขอไปด้วยนะครับ ก่อนหน้านี้น่าจะมีตอนหนึ่งอยู่ที่สับสนไปนิดหนึ่งและแล้วในเวลานี้นะครับ เขาก็ได้ พุ่งไปที่หยวนเอ๋อและใช้หนวดปลาหมึกจู่โจมในทันที หนวดพลังเวทมนต์คุณไสยที่ว่านะครับ โจมตีอย่างบ้าคลั่ง พยายามที่จะจับตัวข้าอย่างนั้นเหรอ ฟันไปเถอะ วิชาเจ็ดดวงดาวล่องเมฆาบทขยี้ จางหยวนฉานที่เห็นแบบนั้นได้เหยียดแขนออกมา น้ำเสียงที่ฟังดูชั่วร้ายของเขาก็ได้ดังขึ้นจากด้านหลัง เจ้าไม่รอดแน่ สายสะพายนิพพาน สายสะพายนิพพานได้ปรากฏขึ้นก่อนจะโอบอุ้มร่างของหยวนเอ๋อเอาไว้ ที่สายสะพายนะครับมีพลังปกคลุม สายสะพายได้ปกป้องด้านหน้าของหยวนเอ๋อเป็นอย่างดี ในเวลาเดียวกันนะครับ พลังสหสราวีของต้วนมูเซิงก็ได้ปรากฏขึ้น มันเป็นพลังที่ใช้เพื่อช่วยหยวนเอ๋อนั่นเอง หอกนับร้อยนับพันได้พุ่งลงมาโจมตีที่จางหยวนฉาน บุ้ม ภาพของเงานับพันได้ฟาดฟันเข้าใส่หน้าอกของจางหยวนฉานเมื่อการโจมตีของอาวุธดับสวงสวรรค์จู่โจมเพียงแค่จุดเดียวอย่างต่อเนื่องจางหยวนฉานนะครับในเวลานี้ก็ถูกเจาะจนเป็นรูขอบคุณค่ะศิษย์พี่หยวนเอ๋อนะครับเวียงสายสะพายนิพพานของนางเพื่อจะขับไล่หุ่นเชิดทั้งหลายที่อยู่รอบตัวหุ่นเชิดที่กระเด็นกลับไปในตอนนั้นก็ถูกลูกธนูพลังงานทั้งหลายได้พุ่งออกมาจากฟากฟ้านะครับเหนือศาลาจินถิงซานลูกธนูพลังงานพวกนั้นล้วนแล้วแต่พุ่งใส่ด้านหลังศีรษะของเหล่าหุ่นเชิด หุ่นเชิดทั้งหลายนะครับโดนจัดการล้มลงไปพวกมันไม่สามารถขยับได้อีกต่อไปชึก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 หยวนเอ๋อนะครับที่เห็นแบบนั้นก็ได้ยกนิ้วโป้งให้กับทิศทางที่เป็นศาลาจินถิงซานพี่สาวยู่ มีฝีมือในการยิงธนูจริงๆหัวอยู่จริงที่ได้ฟังคำชมนะครับก็ยิ้มออกมาในตอนนี้นางรู้สึกมั่นใจมากยิ่งยิ่งขึ้น เป็นอย่างที่คาดคิดนะครับจางหยวนฉานได้กับ <coughs> จางหยวนฉานนะครับ ในด้านก่อนหน้านี้ที่โดนต้วนมู่เซิงเจาะทะลุจนเป็นรูนะครับเขาก็ไม่ได้ถูกจัดการไปเลยซะทีเดียวเขาคนนี้คือยอดฝีมือที่ฝึกฝนตัวเองจนถึง มีพลังร่างอวตารดอกบัวแปดกลีบได้ในเรื่องของความต่างของพลังนั้นทำให้ต้วนมู่เซิงรู้สึกไม่สบายใจก็สรุปแล้วนะครับจางหยวนฉานก่อนหน้านี้เนี่ยแล้วมันจะขี้ขาดทำไมเนาะมันก็มีพลังอวตารดอกบัวแปดกลีบด้วย โอเคเป็นอย่างที่คาดไว้นะครับจางหยวนฉานในตอนนี้ได้กระโดดลงมาจากด้านในทางทิศตรงกันข้ามกับทิศที่สู้จริงลอยอยู่ชูซิงนะครับขมวดคิ้วมุทราแห่งการป้องกันพลังอวตารพุทธกายาทองคำยอกตูมเมื่อจางหยวนฉานพุ่งเข้าใส่ซูจิ้งนะครับ เป็นอีกครั้งที่การเคลื่อนไหวของเขาได้ทำให้ซูจิ้งตกใจจางหยวนฉานได้พุ่งมาโจมตีด้วยฝ่ามืออันทรงพลังแบบนี้แย่แน่ถอยเร็วเข้าซูจิ้งและเหล่าสาวกได้ถอยกลับไปพร้อมกับเขตแดนพลังด้วยเหตุผลนี้นะครับพลังวิชา กระจกแห่งแสงจึงถูกยกเลิกการใช้งานทำให้เหล่าชาวจินจิงซานทุกท่านนะครับไม่ได้รับพลังในการบัฟหรือก็คือพลังที่เพิ่มพูนนั้นก็ได้หายไปในทันที ทำลายตัวเองอย่างนั้นเหรอการทำเช่นนี้มันคล้ายกับสิ่งที่เล่งลั่วได้ทำในตอนที่เผชิญหน้ากับ10คนทรงในตำนาน ในตอนนั้นเองนะครับจางหยวนฉานก็ได้ตะคอกออกมาก่อนที่จะเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว ข้าจะเป็นคู่ต่อสู้ให้เจ้าเอง จางหยวนฉานได้พุ่งมาพร้อมกับพลังปราณอันมหาศาล เล่งลัวนะครับรีบใช้พลังร่างอวตารนะครับเพื่อจะปกป้องซูจิ้งที่อยู่ด้านหลังเอาไว้ในที่สุดจางหยวนฉานก็ได้สั่นสะเทือนตัวเขาก็ได้ระเบิดพลังและควันสีม่วงออกจากร่างกายในตอนนั้นเองนะครับควันสีม่วงก็ได้ปกคลุมไปทั่วทั้งเชิงเขาตูม เหล่าสาวกจินถิงซานนะครับต่างใช้พลังร่างอวตารออกมาเพื่อที่จะปกป้องจากควันสีม่วงใช่แล้วครับอย่างที่เรารู้กันควันสีม่วงนี้คือเวทมนต์คาถานะครับมันคือเวทมนต์สายดำที่มีลักษณะคล้ายกับพิษหากโดนเข้าไปคงจะไม่ดีแน่ไปมาได้กวาดตามองชาวจินถิงซานเหล่าสาวกส่วนมากนะครับต่างก็มีอาวุธรับสวงสวรรค์ที่ส่องแสงอยู่ในมือของตัวเองตวนมู่เซิงกำลังควงหอกราชันภายในมือเจ้าเย่เองก็ได้ใช้มีดท้องนภาด้วยมือข้างเดียวจวนเอ๋อศิษย์คนเล็กก็ได้ใช้สายสะพานโอบตัวรอบเอาไว้ชูหงกงเองก็ใช้ถุงมือนักสู้นะครับจู่โจมเป้าหมายยังไม่หยุดพักขวดน้ำเต้าของฟาลี่เทียนก็พุ่งหมุนรอบตัวหัวอยู่จิงก็ใช้ธนูของตัวเองยิงนะครับจากฟากฝาช่างเป็นพวกที่ชอบโอ้อวดเสียจริงไปมาที่เห็นแบบนั้นก็ได้แต่แอบสาปแช่งทุกคนอยู่ภายในใจ ในเวลานี้นะครับไปมาพยายามระงับความโกรธเอาไว้ตัวเขาจะต้องทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้อย่างไงซะยอดฝีมือผู้ครอบครองอาวุธชั้นเลิศทั้งหมดวันนี้พวกมันจะต้องตบชีวิตลงในวันนี้พลังหมอกควันสีม่วงได้ตกลงมาสู่พื้นดินไปมายืดแขนออกนะครับก่อนจะจ้องมองไปที่ฟากฝาตัวเขาได้พูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือสำหรับอ้วหลานและสำหรับน้องของข้าม่อดีการเสียสละของเจ้าจะไม่มีวันสูญเปล่าแน่พลังควันสีม่วงนะครับได้บดบังวิสัยทัศน์ที่เร่งรั่วมีในตอนนี้นะครับตัวเขาได้ใช้พลังร่างอวตารดอกบัว8กีบของตัวเองเพื่อป้องกันการทำลายตัวเองของจางหยวนฉานเมื่อป้องกันพลังที่ว่าได้แล้วนะครับตัวเขาก็เรียกพลังอวตารของตัวเองกลับไปสูจิงและเหล่าสาวกยังคงล่าถอยต่อไปในระหว่างที่เขตแดนถูกกันเอาไว้ในที่สุดพลังกระจกแห่งแสงนะครับก็ถูกทำลายเข้าจนได้ ในขณะเดียวกันฟาลี่เทียนและนักบวชอย่างกงหยวนก็เริ่มที่จะต่อสู้กันดุเดือดมากขึ้นตูมตูม ควันสีม่วงได้ล้อมทั้งคู่เอาไว้นะครับกงหยวนดูเหมือนไม่ได้รับอันตรายอะไรแต่สำหรับควานลี่เทียนแน่นอนครับมันไม่ใช่แบบนั้นตัวเขารู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างที่ผิดปกติเกิดขึ้นกับร่างกายของตน <coughs> ฟาลี่เทียน ผู้โสฟานกงหยวนได้คำรามออกมาในตอนนั้นเองด้านหลังของเขานะครับก็มีพลังอวตารสีดำปรากฏขึ้นทุกคนในจินถิงซานนะครับไม่เคยเห็นยู่ชางหลงใช้ดาบเชือดเฉือนร่างของกงหยวนมาก่อน ในที่นี้น่าจะหมายถึงตอนที่ยู่ฉางหลงใช้พลังดาบของตัวเอง จัดการกับร่างของจางหยวนฉานนะครับที่ถูกสับเป็นชิ้นๆเขาน่าจะแปลผิดถ้าหากมีใครได้เห็นฉากที่ยู่ชางหลงทำแบบนั้นนะครับบอกได้เลยว่าทุกๆคนในโลกต้องหวาดกลัวพลังของยู่ชางหลงที่มีแน่แต่พลังอวตารสีดำที่ควรจะถูกทำลายไป แล้วนั้นได้กลับมาใช้งานอีกครั้งดูเหมือนว่าหลังจากคนตายนั้นนะครับ ดูเหมือนว่าพลังของคนตายนั้นจะไม่ใช่สิ่งที่คาดเดาได้อีกต่อไป พลังของเวทมนต์คาถานี่มันสุดแสนจะยังถึง พลังอวตารสีดำได้พุ่งหาฟาลี่เทียนนะครับ น้ำเต้าเพชรในตอนนั้นเองม่านพลังก็ได้ไหลออกมาจากขวดน้ำเต้านะครับที่อยู่ในมือของฟาลี่เทียนตูมพลังอวตารพุทธปีศาจได้เข้าปะทะกับม่านพลังฟาลี่เทียนมิอาจที่จะต้านทานได้นะครับ ตัวเขากระอักเลือดออกมา และแล้วใบหน้าที่เหี่ยวแห้งของเขาก็ดูกำลังจะซีดเซียว เขานั้นมีใบหน้าที่เปลี่ยนเป็นสีขาวเผือด เห็นได้ชัดว่าเขาได้รับบาดเจ็บสาหัส พุฟฟาลี่เทียนตกลงไปที่พื้นนะครับ ทุกๆคนมองเห็นเหตุการณ์ต่างก็รีบวิ่งมาช่วยฟาลี่เทียนหมอกควันนั่นมันอะไรกันหมิงซื่ออินถามออกมา นั่นมันคือคำสาปเลือดเหล่งลัวรีบตอบกลับเฮ้คำสาปเลือดอย่างนั้นเหรอผู้โซเล่ง คำสาปเลือดนะเป็นพลังที่ได้มาจากเลือดของเราผู้ฝึกยุทธที่มีฝีมือ มันเป็นพลังของคนส่งที่ใช้เพื่อจู่โจมเป้าหมายแต่หากพวกเราโดนคำสาปเลือดเข้าไป พวกเราคงไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ ลิงลัวนะครับพูดออกมานะครับ มันฟังดูน่ากลัวเป็นอย่างมาก นี่มันอะไรกันหมิงซื่ออินไม่สามารถทำอะไรได้เลย ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความชิงชัง พวกเราทำได้เพียงแค่เดินพลังของตัวเองอย่างนั้นเหรอแต่หากไม่มีพลังของกระจกแห่งแสง พลังลมปราณที่เราสาวกจินจิงซานมีก็ดูเหมือนจะหมดลงไปอย่างรวดเร็ว หลังจากฟาลี่เทียนถูกโจมตีนะครับกงหยวนก็ได้หันหน้าไปหาซูจิ้งและเหล่าสาวกแทน ใบหน้าของเขาซีดเซียวและยังดูน่ากลัวเช่นเคย พลังอวตารสีดำของกงหยวนนั้นได้พุ่งเข้าไปหาซูจิ้งในเวลานี้ ลู่โจเห็นแบบนั้นขมวดคิ้วนะครับ ตัวเขาคิดว่าคงจะไม่คุ้มเท่าไรที่จะจัดการเป้าหมายที่ตายไปแล้วด้วยการโจมตีของเพชฌฆาต และแล้วในที่สุดลู่โจก็ได้สั่งการออกมา ถอยกลับมาซะ และแล้วนะครับ พระเอกของเราก็ออกคำสั่งให้เหล่าสายลาจินจิงซานทุกคนถอยกลับ หรือว่านี่จะเป็นความพ่ายแพ้ครั้งแรกของจินจิงซานอย่างนั้นเหรอก็เดี๋ยวมาหาคำตอบกันได้ในตอนหน้านะครับ ดูเหมือนว่าสถานการณ์ที่ เกือบที่จะชนะท้ายสุดแล้วมันก็พลิกไปพลิกมานะครับ กลายเป็นในส่วนของศาลาจินจิงซานกลับมาฝ่าย เป็นฝ่ายเพียงพล้ำอีกครั้งไปมานะครับ มันมี ทีเด็ดไว้เยอะจริงๆ ไม่ว่าจะเป็น กงหยวน ไม่ว่าจะเป็นจางหยวนฉานที่แม่งระเบิดตัวเองนะครับ แล้วก็ เลือดรวมไปถึงไอ้สิ่งที่มันระเบิดออกมากลายเป็นควันพิษนะครับคำสาปเลือดทำให้คนที่โดนไม่สามารถขยับได้อีก จนสามารถเล่นงานฟานลี่เทียนคนนั้นนะครับหนึ่งในผู้โสที่แข็งแกร่งที่สุดของจินติงซานผู้มีร่างอวตารดอกบัวแปดกีบและมีสมบัติระดับสวงสวรรค์อย่างน้ำเต้าทองคำถูกเล่นงานจนบาดเจ็บสาหัสถ้า เป็นแบบนี้ต่อไปนะครับจินถิงซานแย่แน่ๆพระเอกจึงตัดสินใจอย่างเด็ดขาดนะครับเพราะว่าถ้าหากตัวเขาใช้การ์ดโจมตีของเพชฌฆาตโจมตีคนที่ตายไปแล้วยังไงมันก็ไม่คุ้มค่านะครับคำสั่งเดียวก็คือตอนนี้สั่งถอยก่อนเรามาดูกันว่าจินถิงซานจะยอมล่าถอยและพ่ายแพ้ไปทั้งอย่างนี้เลยหรือว่าท้ายสุดแล้วพระเอกของเราจะหาวิธีการโต้กลับได้ในที่สุดมาเอาใจช่วยพระเอกกันในตอนหน้าสวัสดีครับ